นะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ้าวสวนหายไปไหนข้างหลังมาให้นี่ครับนี่คือ candy blossom ที่ผมทำมาอย่างยาวนานนะครับสิบชั่วโมงบวก <laughs> ไม่รู้นะว่าเกินงบยังนะครับไม่ไม่ใช่เกินงบเกินเป้าหมายของผมหรือยังนะครับอ่านั้นค่อยว่ากันแต่ว่าปล่อย raccoon ไปก่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำภารกิจอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็น quest เข้ามาใหม่นะฮะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูตารางนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงวางเจ้าตัวนี้ไปก่อนดิสโก้ออกโอเคที่เหลือก็ใส่ raccoon ลงไปแปดตัวอีกตัวหนึ่ง queen bee โอเคเรียบร้อย raccoon เจ็ด queen bee หนึ่งเพื่อจะขโมยเจ้าผลอันใหญ่นั้นนะครับไม่รู้นะว่าเกินหกสิบเก้ากิโลหรือเปล่านี่อันนี้คือเกินหกสิบเก้าผมว่าไม่เกินนะเออมันยังเล็กกว่านะผมว่าอ่าอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยดูกันวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตรงนี้ก่อนนี่คือเจ้าหมีเนยที่ผมเรียก <laughs> หมีเนยและใช่ครับน้องหมีเนยเนี่ยมีภารกิจอยู่นะครับเข้ามาเข้ามาอ่ะภารกิจหน้าตาเข้ามาหน่อยหน้าตาประมาณนี้แถแดงมีทั้งหมดนะครับสามสิบภารกิจนะฮะทุกคนอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ให้หมดเลยแล้วกันทุกคนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรบ้างซึ่งมันมีเจ้าพวกแบบดอกไม้ใหม่แล้วก็ของใหม่ๆด้วยนะที่หาจากที่อื่นไม่ได้นะครับได้แค่จากน้องหมีเนยนั่นเองซึ่งภารกิจอันแรกเนี่ยทำเรียบร้อยนะบลูเบอรี่มีทั้งหมดสามสิบภารกิจมาเราจะทำให้หมดเลยแล้วกันวันนี้ภารกิจที่สองนี่ไง orange orange อ่ะค่อยๆทำกันซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยผมเนี่ยไปฟาร์มเอ่อ seed ทั้งหมดในเกมนะครับตอนนี้ผมมีหมดแล้วนะก็คือรวมถึงเจ้าตัวนี้ด้วย Ember Lily ก็มีนะครับ <laughs> หรือว่าเอ่อเจ้าอันที่มาใหม่นะครับหนึ่งชิ้นหรือถ้าสมมุติเจ้าถั่วลันเตานี่ beanstalk นะครับมีถึงเก้าอันเลยนะ <laughs> คือเยอะมากๆนะครับอ่าประมาณนั้นมีทุกอย่างแล้วมาเดี๋ยวเราจะมาปลูกตาม quest กันนะครับสักสวนหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวทีหลังก็ขุดทิ้งเหมือนเดิมนะก็คือเดี๋ยวมัน <laughs> มันเต็มสวนเกินไปอันแรกเนี่ยบลูเบอรี่ทำแล้วอันที่สองดอกทิวลิปเดี๋ยวนะเพอปลูกต้นถั่วอ่าไม่ไม่เป็นไร orange tulip อ่ะปลูกมานะครับรู้สึกว่าต้องติด pollinate หรือว่าน้ำผึ้งด้วยนะตอนนี้เนี่ยบ่ายโมงนะครับบ่ายสองเจ้าผึ้งก็มาแล้วนะโอ้ ทิวลิปมันบิ๊กเบิ้มโอเคอันที่สามเจ้า rose rose เนี่ยเรามีแล้วนะอันนี้เนี่ยแล้วก็ติด pollinate แล้วด้วยนี่เห็นไหมไม่ต้องห่วงแครอทโอเคแครอทสามร้อย seed <laughs> เยอะมากโห อันใหญ่มากเลยอันนี้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่นะครับแปดสิบอันโอเค tomato แล้วก็แครอทแอปเปิลโอเค tomato ครับแล้วก็ข้าวโพดครับ corn แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับนี่คือเจ้า bamboo นะครับไม้ไผ่ bamboo มาปลูกมาเยอะๆนะครับจะได้ติดน้ำผึ้งโอเคนี่คือสิบภารกิจแรกโอเคง่ายๆอีกยี่สิบอันนะครับจากสิบถึงยี่สิบอันอันแรกนะครับ foxglove นี่มีแล้ว foxglove นะครับมี pollinate ด้วยนะครับติดน้ำผึ้งเรียบร้อย watermelon แล้วก็โกโก้นะครับ watermelon ตรงนี้แล้วกันอ่ะนี่ไงโกโก้นี่ไงติดแล้วครับมี nectarine ในนี้หายากหน่อย dragon fruit แล้วก็ coconut นะครับ nectarine นี่อันนี้อันเล็กอันนี้นะครับ dragon fruit dragon fruit เนี่ยน่าจะขุดทิ้งหมดนะโอเค ปลูกใหม่โอ้ coconut ไม่มีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย skip เอานะอ่ะ dragon fruit มาสักสามต้นละกันตรงนี้เผื่อได้อันใหญ่ด้วย <laughs> เผื่อได้ต้นใหญ่นะครับเก็บเอาไว้อ่าน้องโจทย์ที่สิบห้านะครับเจ้า coconut เนี่ยข้ามไปนะครับ mango นี่มีแล้วเอาไม่มีหรอ <laughs> มีแต่แบบ moon mango แทนได้ไหม <laughs> อืมไม่เป็นไร mango มีห้า seed ครับชึบชึบ pumpkin แล้วก็ grape นะครับ pumpkin แล้วก็องุ่นองุ่นองุ่นขุดทิ้งแล้วหรอโอเค pumpkin ตรงนี้ละกัน grape มีอยู่หก seed อือหือมีเพียบมีเพียบนะครับอ่ะปลูกด้านนี้หน่อย mushroom lilac cactus นะครับ mushroom <laughs> ร้อยกว่า seed lilac ก็มีแล้วอันนี้นะครับ cactus มีอยู่สี่ seed อ่ะพอดีเลยอ่ะไว้ตรงนี้โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ cactus เหรอ <laughs> นึกว่าโกโก้นี่เนี่ยอืมอันนี้โกโก้นี่โอ้โหเขียนไม่ครบครับโกโก้ <laughs> ปลูกเพียบเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแคคตัสไม่มีครับผมอ่ะนี่ไง pollinate มาแล้วผึ้งมาบินมาเลยบินมาเลย <laughs> บินมาเลยครับบินมาเลยงั้นแคคตัสก็ skip ไปแล้วกันแล้วก็กลับมา rose เหมือนเดิมและก็มีอันขั้นกว่านะครับใช้เจ้า hive fruit hive fruit เนี่ยหายากหน่อยนะแต่ว่าก็มีแล้วจะเป็นรังน้ำผึ้งแบบนี้นี่ครับได้เรียบร้อยเนาะโอเคไม่ยาก bamboo bamboo มีแล้วอันนี้ pepper ยังไม่มี pepper อ่ะมีเพียบเลย pepper หนึ่ง bamboo มีแล้ว pink lily มีแล้วนี่ mango มีแล้ว grape มีแล้ว beanstalk มีแล้วแล้วก็เจ้า purple dahlia purple dahlia เนี่ยน่าจะอันนี้นี่เรียบร้อยโอเคครบแล้วครับทุกคนตอนนี้ <laughs> นะครับ skip สองอันนะดูซิ Robux พอไหมอือฮึ skip ไม่แพง skip สองอันโอเคภารกิจน่าจะเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวผมรอสักชั่วโมงแล้วกันเดี๋ยวบ่ายสามผมมาใหม่นะครับเพราะว่ารอให้เขาติด pollinate ให้หมดก่อน <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเขาไม่รับนะเจ้าหมีเนย <laughs> หมีเนยอยากกินแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอร่อยอร่อยหวานหวานเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างอะ เอ เอฟ เค สักครู่หนึ่งครับผม see you ครับอ่ะโอเคครับผมมีอะไรสารภาพเมื่อกี้ลืมอัดคลิปด้วยอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรอันแรกเนี่ยก็คือบลูเบอร์รี่ใช่ไหมบลูเบอร์รี่เนี่ยเขาได้ seed pack นะครับนี่เลยอันที่สองนะครับ orange tulip เนี่ยได้เจ้ากล่องอันนี้มาเป็น create น้ำผึ้งนะครับนี่เลยอันนี้เวลสองอันที่สามเนี่ยเจ้า rose เจ้า rose เนี่ยได้อันนี้มานี่คือที่ปักนะครับเวลที่สี่แครอทนะครับเจ้าแครอทเนี่ยได้นี้มาเวอร์หน่อยนะ <laughs> ก็คือได้เจ้าเมล็ดพันธุ์มานะครับส่วนเวลที่ห้านะครับใช้เจ้าสตรอเบอรี่นะครับทุกคนเขาให้ egg มาเลยนะนี่คือ anti bee <laughs> อันนี้คือของฟรีครับโอ้โหมีโอกาสได้ disco bee ด้วยนะแล้วก็เวลที่หกเนี่ยคือปัจจุบันนะอ่ามีแค่นี้เรามาต่อดีกว่าอันต่อไปเนี่ยเขาใช้เจ้า tomato นะครับ ศูนย์จุดเก้า กิโลด้วยนะแล้วก็ใช้น้ำผึ้งด้วย tomato ศูนย์จุดเก้า กิโลเนี่ยนี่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 เขาก็เริ่มติดแล้วนะโอเค tomato โอ้โหขนาดนี้ผมคิดว่าใหญ่เลยนะ ศูนย์จุดหก ครับไม่พอ <laughs> คือเขาต้องการใหญ่มากอะ่ะ โอ้นี้ได้แค่ ศูนย์จุดสอง เองครับ Robux กี่บาท สามสิบเก้า Robux โอ้ผมอยู่ <laughs> ผมอยู่ สามร้อย <laughs> อ่ะรอผมแป๊บหนึ่งไปเติม Robux เพิ่มแป๊บหนึ่งอ่ะโอเค กลับมาแล้วครับหมื่น Robux น่าจะพอนะ น่าจะพอ อันแรกเนี่ย tomato แป๊บหนึ่งนะ อ่ะหายไปประมาณแป๊บหนึ่งสักสักแป๊บหนึ่งติดบ้างไหมไม่ติดเลย tomato งั้น tomato นะครับ skip ไปแล้วกัน อันนี้ไม่ไหวครับ ขอนะครับขอ อันต่อไปเป็นอะไรเอ่ย เป็นโอ้เป็น seed pack ครับ เป็น seed flower นี่คือ corn corn สองจุดแปด กิโล เจ้า corn นะครับ นี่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 โอ้ corn ติดเพียบเลย โอ้โอ้ โอ้โอเค ไม่ต้องครับอันนี้ไม่ต้องเสีย Robux โอ้โหบิ๊กเบิ้มขนาดนั้นเมื่อกี้ นี่ถ้าติดกับ candy บ้างนะ <laughs> โอ้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ นี่อันนี้ไม่ไม่ไม่พอนะ อันนี้ไปเลยครับพี่ <laughs> พอแน่นอนอ่าโอเค corn ก็คือผ่านนะครับมา corn ได้ seed pack นะครับ เรียบร้อย อือฮึโอ้ต้นอะไรอ่ะ เดเดเลียน ต้นอะไรไม่รู้ แต่ว่าใช้แอปเปิลครับแอปเปิลมีแอปเปิลนะ แต่ว่าไม่น่าจะมี pollinate ครับ อ่ะ อันนี้ก็ skip ไปนะครับ นี่ได้ต้นใหม่มาแล้วครับ โอเค เรียบร้อย ต่อไปคืออะไร ต่อไปนี่ผมเตรียมเรียบร้อย bamboo โอเค bamboo กดหัวใจออกก่อน อันนี้ก็ใส่มา โอเค bamboo ครับเลยครับ รอบนี้ไม่เสีย Robux นี่ได้ครับ อือฮึอันนี้ก็เก็บอันนี้มา เก็บ pollinate มา แล้วก็ใส่ pollinate เข้าไปใหม่ครับ โอเค อันนี้พอไหมอ่าพอโอเค อันต่อไปคือ โอ้โห <laughs> ดอกอะไรเนี่ย ดอก foxglove ครับที่เราเตรียมมาไว้ นู่นนู่นฝั่งฝั่งนู้นอันใหญ่มาก อันนี้อันใหญ่ แปดจุดเก้า ครับ อันนี้ แปดจุดเก้า กิโลเลย โอ้โห เขาต้องการ สองจุดห้า ครับ เหลือๆ อ๋อ นี่ไม่ใช่ foxglove นี่ โอ้โห ผม ผมผิดอัน อันนี้ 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 ใช่ไหมอันนี้ อันนี้ครับ อันนี้ อ่า ว่าอยู่ว่าทำไมอันใหญ่ <laughs> ก็แปลกๆอยู่นี่ นี่ foxglove ได้แล้ว โอ้ ไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด กิโล โอ้โห skip อีกแล้ว รอบนี้ได้แล้ว โอ้โห ลูมิน่าเหรอ โอ้ ลูมิล่า ลูมิล่าครับอันนี้ อือหือดอกใหม่อีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวค่อยมานับกันนะครับ ว่าได้ seed ใหม่นะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้ watermelon แปดจุดสี่ กิโล ติด pollinate watermelon โอ้ นี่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 โอ้ยอันนี้ pumpkin <laughs> ไม่ใช่ watermelon โอ้โห แล้วใหญ่ซะด้วย นี่ไง water watermelon อยู่นี่ ไม่น่าติดนะ watermelon เนี่ย โอ้โห อันใหญ่ดีนะ แต่ว่าไม่ติด pollinate ครับ โอเค pollinate สองชิ้น ไม่ใช่ pollinate อ่ากล่อง create <laughs> เริ่มเบลอแล้ว อันนี้คือโกโก้ครับโกโก้ โอ้ยอันนี้เรามี เรามีเยอะ เรามีเยอะเลย นี่สิบเอ็ดกิโลเลยนี้ โอ้โห ใหญ่มากอืมเรียกได้ว่าไม่ต้องเสียครับไม่ต้องเสีย โอเคแต่ว่าอันนี้อันนี้ไม่เหลือแทนอันนี้ไม่เหลือแทนอ่ะเก็บอันนี้มาแล้วก็ใส่ตรงนี้อ่าแล้วก็เอาให้น้องหมีหมีครับหน่อย แล้วก็ใส่ pollinate ตรงนี้มาโอเค ใส่ไปอันนี้อือฮึเอ้า ยังไม่ไปหรอเมื่อกี้ก็ craft อ๋อมันมันในนี่นี่นะ craft ไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้อ๋อต้องอยู่ด้วยกันก่อนโอเค <laughs> หมีเนยก็หมีเนยก็ถ้าไม่อยู่ด้วยกันก็คือไม่ craft ให้ด้วยโอ้โหเริ่มเยอะขึ้นครับ <laughs> สิบสามอันแล้วนะแล้วก็ตรงนี้โอ้นี่ครับนี่คือ nectarine โอ้กลางคืน <laughs> นานมากเลยนะที่ไม่ได้เจอกลางคืน nectarine คืนนี้ครับทุกคนเขาต้องการกี่กิโลไม่รู้แต่ว่าผมหยิบมาทั้งต้นเลยครับโอเคพอดี <laughs> เฉียดฉิวมาก อืมโอ้โหกระตุกกันเลยทีเดียว เรียบร้อยโอเคโอเครอบนี้ได้ anti-bee มาเลยครับโอ้โห โอ้ของดีมากอันนี้เรียบร้อยโอ้โหอันต่อไปคือมานูค่านะครับห้า seed เลยต้องใช้เจ้า เอ่อ dragon fruit dragon fruit แต่ว่าไม่รู้ว่าติด poly โอ้โหยังไม่โตเต็มที่เลยพี่ skip ไปครับรอบนี้ skip ไปได้เจ้ามานูค่าด้วยตั้งห้า seed เรียบร้อย ต่อไปคือโกโก้อันนี้ skip เลยไม่มีแม้แต่ต้นนะครับอันต่อไปก็คือเดนดิเลียนไม่รู้นะว่า seed ไหน rare เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ไปก่อนอันนี้คือ mango ครับอันต่อไปที่ต้องการคือ mango แต่ว่ามีโพโอ้ย <laughs> ไม่ต้องเสีย Robux ครับอันนี้โอ้โหยี่สิบกิโลพอดีเป๊ะเลยครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดอือฮึอ่ะฟาร์มน้ำผึ้งต่อตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วครับเศร้ามากๆ <laughs> ก็คือ เอฟ ซี ทุกคนนะครับมาลุมขอมาลุมขอเดี๋ยวต้องฟาร์มก่อนนะครับล่าสุด candy ยังไม่โตเลย <laughs> นะครับระเบิดทิ้งหมดแล้วอ่าโอเคได้แล้วครับ mango มา รอบนี้เป็น pack seed สามอัน และต่อไปก็คือเจ้า honey create แต่ว่าใช้เจ้า pumpkin pumpkin เก้าจุดห้า กิโล pumpkin เก้าจุดห้า กิโลน่าจะมีนะนี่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 โอ้โห แปดจุดเก้า แป๊บหนึ่งต้องมีอันที่นี่ไงฮะโอ้โหอันใหญ่ไม่ติดครับโอ้โหไม่ติดครับรอบนี้เป็นเจ้า Create Honey นะครับโอเคถือว่าก็ดีนะเพราะว่ามาตกแต่งบ้านผมชอบมากเลยนะครับอันต่อไปคือลูมิล่าอือฮึลูมิล่าเกฟ สี่จุดหก กิโลเกฟได้ยัง เกฟผลยังไม่ออกมาเลย <laughs> เกฟเฮ้ยอ๋อเนี่ยผลเริ่มออกมาแล้วครับแต่ว่านานโอเคน่าจะเป็นอันที่ rare กว่าเพื่อนๆนะลูมิล่าเนี่ยรู้สึกหายากนะครับอันต่อไปนี่คืออะไร mushroom ติด pollinate นี่ไงติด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 บ้างไหมแต่ว่าต้องใช้สามสิบกิโลนะสิอันนี้ไม่ถึงอ่ะอ่ะไม่เป็นไรอันต่อไปคือ staff นะครับเป็นไม้ไม้ล่อล่อผึ้งและรอบนี้นะครับเป็นเจ้าดอกลิลี่ไม่ใช่ลิลี่ lilac โอ้ lilac อันนี้มีอันนี้มี lilac เมื่อกี้เก็บมาอยู่อันใหญ่มาก <laughs> นี่ <laughs> เอาไปเลยแปดกิโลอันนี้ไม่ต้องเสีย Robux โอเคเรียบร้อยนะ พอดีครับน้องหมีเนย หมีเนยนะครับชอบกินอะไรหวานๆ ก็ต้องน้ำผึ้งเยอะๆ แคคตัสอันนี้ไม่มี <laughs> skip แบบไม่ต้องคิดนะครับแพ็คนะครับเป็นรอบนี้เป็น seed pack นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะแล้วก็มาดูเจ้าพืชด้วยนะครับได้อะไรบ้างแต่ว่าน่าจะค่อยปลูกคลิปหน้าแล้วกันนะครับอันนี้อะไร อันนี้ honey gasset โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห rose ติด honey gasset เลยเหรอ honey gasset ใครจะไปหาได้เนี่ยมันมันมันต้องใช้นี่ต้องใช้สปริงเกอร์กับเจ้าผึ้งเจ้าหมีผึ้งนะครับ โอ้โหรอบนี้ยอมแพ้เลยครับนะแต่ว่าได้เจ้า anti bee มานะหนึ่ง egg หนึ่งฟองถือว่าโอเคนะครับรอบต่อไปเป็น hive fush ที่เรียกได้ว่าน้ำผึ้งแต่ว่าติดน้ำผึ้งอีกทีนึงคืออะไรอ่าฮะ hive fush อือฮึมีแต่เล็กๆนะมันจะได้ไหมเนี่ย hive fush ไม่ได้อะโอ้ยโอ้ยสิบเอ็ดกิโลอันนี้อันนี้สิบเอ็ดกิโล โอ้พอดีพอดีพอดีโอ้พอดีเป๊ะโอ้ ดีมากดีมากโอเคสุดยอดมากอ่ะที่เหลือก็เก็บต้นมะม่วงทั้งหลายนะครับเอามาทำน้ำผึ้งนะครับโอเคเรียบร้อยมา สามสิบอันครับแล้วก็เจ้าหมีหมีผึ้ง อ่ะ หมูมีคุณเอาของมาให้ขอบคุณครับรอบนี้เป็นพริกครับพริก pollinate พริกอะมีแต่ pollinate ไม่มีครับไม่มีอือฮึ แล้วก็อันนี้เป็นโอ้โห honey gasset ยอมแพ้เลยครับ honey gasset เนี่ยฟาร์มนานแน่นอน อันนี้เป็น pack seed นะอันต่อไป pack seed สี่อันเลยนะ โอเคเรียบร้อย นี่คือลิลี่ pink lily อันนี้รู้สึกว่ามีนะ pink lily คือเจ้าตัวนี้ครับใช่ไหม pink lily ใช่ครับ pink lily อันนี้อันใหญ่มากนะครับเจ็ดกิโลโอเคพออยู่โอเคทำน้ำผึ้งต่อนะเจ้าผึ้งหมีหมีผึ้งเอาไปเลยรอบนี้นะครับให้มาเก้าอันเลยนะเจ้ามานูค่านะครับ โอเครอบนี้เป็นมะม่วงไม่เหลือแล้วนะ <laughs> มะม่วงไม่มีแล้วไม่เป็นไรอะ skip ยาวๆเลยก็ได้นะครับองุ่นอันนี้ไม่มีเมื่อกี้เป็นเจ้าอีกอันนึงนะครับแต่ก็อันนี้เป็นเจ้าเอ่อลูมิล่านะครับ คล้ายๆลูมิน่านะสวยดีชื่อเพราะโอ้ บี เอ ครับรอบนี้โอ้ honey gasset เลยเหรอ <laughs> โอ้ยหมดหวังหมดหวังครับอ่ะ อันนี้คือก็คุ้มอยู่นะได้ทั้งสองฟองนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าอู้อันนี้อะไรอ่ะ honeysuckle นี่มันพืชอะไรเนี่ยโอ้ เรียบร้อย honeysuckle ครับอ๋อแล้วก็วน loop หมดเรียบร้อยครับตอนนี้ครบแล้วนะโอ้ก็คือถ้าครบแล้วนะครับจะได้เจ้า honeysuckle มาหนึ่งชิ้นนะครับตอนนี้คือครบแล้วนะ โอเคกลับมาเริ่มต้นที่หนึ่งใหม่ก็คือเจ้าเบอร์รี่นั่นเองโอเคคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปดูกับเจ้า honeysuckle กันดีกว่านะครับแต่ว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะ